โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาผมกับ Ninmon แล้วก็ เกม Hollow Knight กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็กล่าวไว้ว่า เราน่าจะไปเอา King Stone กันตรงนี้แล้วก็ มาเอาไอ้เจ้านี่กันนะฮะ โอเค งั้นก็ ไป King Stone ก่อนแล้วกัน โอเค Hidden Station ผมว่า part นี้เราน่าจะทำการไอ้นี่กันนะฮะ จะทำการอัพ Dream Nail กันด้วยนะฮะ เพราะว่า ผมกะว่าน่าจะ นะ กะว่าน่าจะ จริงๆเราก็เล่นมาเกิน 50% กันแล้วนะ เกินหรือยังนะ น่าจะเกินแล้วแหละนะ เปิด โอเค โว้โว้โว้ โอ้โอ้ อ๋อ มันต้องไอ้นี่ต้องมีชามไอ้ตัวนั้นก่อน ต้องใส่ชามไอ้ชามพิเศษนะฮะ มันเป็นเรายัง ได้ชามยังไม่ครบเลยนะฮะ เยอะนะฮะ แต่ก็เล่นเกิน 50% มาแล้วล่ะนะ ตอนนี้ โอ้ แอปพลิส มีแต่โครงกระดูกทั้งนั้นเลยนะ สำรวจฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เราต้องใส่ไอ้นั่นก่อน เราต้องใส่ เราต้องมีชามไอ้นั่นก่อน ชาม เขาเรียกว่าชามอะไร สีขาวๆอะนะ อะไรวะเนี่ย โอเค เอา <laughs> เอาไปไม่ได้เหรอเนี่ย โอเค ไปไม่ได้ อู้ ฟูดาเมจนะฮะ โอ้ ลดไปสองหลอดเลยนะ วัว ตกไม้แก โอเค น่าจะไปได้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าเราเปิดหลอดไฟแล้วนะฮะ โม อ้าวพอดีเลยเหรอ ใช่คอส โอ้ เป็นสีดำนะ สไลด์แล้วเป็นสีดำ อ๋อโอเคสไลด์ได้ละ อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง มันคืออะไรเอ่ย เอาไปขายน่าจะได้แพงน่าดูนะคิดว่า แต่เราก็ไม่เอาไปขายหรอก โอเค แสดงว่าตอนนี้เราก็น่าจะ สไลด์ผ่านไอ้ประตูดำๆนั่นได้แล้วนะฮะ โอ้โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ งั้นแสดงว่าเราไปตรงนี้ได้แล้วดิ ถ้าเราสไลด์โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอแวะไปเอาก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ฮอเนส
La fenu venido.
โอเค คุณเห็น ก็แล้วแต่คุณนะ จริงด้วยผมขอไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันมันจะมีที่ให้เขาบริจาคเงินเนี่ยให้เราบริจาคเงินนะฮะแล้วถ้าเราบริจาคเงิน เราก็จะได้ ชิ้นส่วนมานะฮะ โอ้ อีกอันหนึ่งนะฮะ ขาดอันหนึ่งก็จะครบ รูป โอเค ก็จริงด้วยตอนนี้เราสามารถใช้ได้แล้วนี่ โอเค ตอนนี้ที่เราจะไปกันนะ เราจะไปตรงนี้กันนะฮะเราจะไป ดูกันว่ามันจะมีอะไรกันตรงนั้นนะฮะโอเค อ้าวผิดทางนี่ว่ะ ต้องตรงนี้ แม่น แม่นเลย ชุบ ตรงนี้สไลด์ได้นะฮะ โอเค โอเค อู้ Sharp Shadow ซึ่งว่าแถวนี้มันจะมี ว่าแล้ว ให้เราเพิ่มไอเนี่ยสารนุกรมตรงนี้ เราไม่ได้เห็น มีไง มีนะ โอเค ต่อไปก็ ไปเอาไอตัวนี้กันนะฮะ โอเค โอเค มาถึงกันละ King Station ซึ่งผมขอปรับเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน เพราะว่ายังไงเราก็จะไปบวกกับบอสอยู่แล้วนะ ผมก็ต้อง เปลี่ยนชามก่อนนะฮะ สอง นี่เหรอไม่นะ ไม่น่านะ เอานี้ดีกว่า แล้วก็ เอาอะไรดี นี่แล้วกัน โอเค ไปกัน โอเค เราก็มากันแล้วนะ ตรงนี้มีประตู โอ้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชามก่อน นี่รู้สึกว่ามันจะไม่เหมาะไงไม่รู้ โอเค เอาความคล่องตัวของเราก่อนเนี่ย ต้องเก็บเงินเองนะฮะ เป็นอะไรที่น่าหนักใจมากเลย ต้องเก็บเงินเอง โอเค รู้สึกว่าประตูตรงนี้จะเปิดละ ไอ้ Dash Shadow นี่คือ ไอ้นั่นแหละ Dash Shadow แล้วกันผมตั้งชื่อมันให้นะ โอเค คือมันก็มีระยะในการ Dash ของมันนะ คือมันจะ Dash รัวๆไม่ได้นะ มา โอเค ไปกันใหม่ ตั้งหล่น ขี้เกียจสู้อะ ไปแล้วกันนะ ผมหนีละ ตรงนี้ก็มาได้ โอเค ไปครับ ขอไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ไปได้ปะ ไม่ได้ โอเค ฉันผ่านละ ปึ๊บ น่าจะแค่นี้แล้วมั้ง ต่อไป อ๋อ ตรงนี้ผมจำได้ละ ไอ้ตรงเนี้ย เราสามารถรู้สึกข้างบนมันจะไปได้นะ ถ้าตัดตรงเนี้ยมันก็จะ หล่นใส่ ไอหุ่นที่เป็นที่เรากำลังจะไปสู้เนี่ย ซึ่ง ถ้าตัดไปตัวหนึ่งก็น่าจะโอเคอยู่แต่ผมจะไม่ตัดแล้วกันเพื่อความ เร้าใจนะฮะ โอเคมา โอเค มา โอเค อ้า อีกตัวเดียวเองอ่ะ มา โอ้ย เออ โอเค <laughs> ว้าว แม่เก่งจริงๆเลยคนคนนี้ มา โอ้ มีอะไรให้เก็บด้วย เอาไปขายนะฮะ อู้ เงิน โอ้600กว่า GO นะ ถือว่าการอัปดาบของเราเนี่ยได้ผลสำเร็จนะฮะ ถ้าผมไม่อัปดาบมาแล้วก็ ไม่รู้ว่าสภาพผมจะเป็นตอนนี้จะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มาสเตอร์ เข้าใจเหมือนกัน มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้ต้องสำรวจนะ มีแค่ แผ่นจารึกนะ ที่เขียนประวัติ โอเค มาถึงกันแล้วนะ มีอะไรอยู่ตรงนี้เอ่ย ตัดไม่ได้นะ แค่เอาไว้ส่องเฉยๆนะ นี่ อย่าคิดว่าจะรอด ปั้นด้วยดีมเนล เราต้อง ฆ่าอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ดูดโซ แล้วก็แปลงร่างไม่ใช่ เหลืออีกอันเดียวนะฮะตอนนี้ ไวลาเต้นี่อร่อยจริงๆนะ โอเค โอเคสำหรับตรงนี้ก็น่าจะจบตรงนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว ขอกลับไปใส่ชามก่อน โอเคกันนะฮะ สำหรับ วันนี้ก็นะ เล่นกันจุใจกันไปเลยนะ ใช่วันนี้สิ part นี้นะ โอเค ก็ ใน part ต่อไปนะฮะ ผมก็คิดว่าเราน่าจะทำการอัพ Dream Nail นะฮะ ซึ่งใน map ต่อไปนี่ ก็ ผมน่าจะไปไอ ฟองแคนยอนนะฮะ คิดว่านะ น่าจะไปฟองแคนยอนก่อนนะ แล้วค่อยไปตรงนี้ต่อนะ แต่ตรงนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องสำรวจนะ เพราะว่า มันก็มีแค่นิดเดียวนะ ไม่ได้มีเยอะอะไรนะ โอเค แล้วก็ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้กัน จบกันตก เอาไว้กันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ